สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบ ของฝากประจวบ พอดี พี่ใจอะกลับประจวบใช่ปะ แล้วทีเนี้ยแม่ก้อยอะก็ฝากของกินมา คือมันเป็นกับข้าวสูตรบ้านๆของประจวบ ซึ่งก้อยอะชอบกินมาก แกงปลาไอเซียว รู้จักไหมปลาไอเซียว แต่ถ้าคนกรุงเขาเรียกว่าปลาเรียวเซียว แล้วก็แกงเทโพหมูสามชั้น ซึ่งมันดูจะธรรมดามาก แต่มันไม่ธรรมดาเพราะว่าแม่ก้อยเป็นคนทำ แล้วก็ รู้จักปลาโอไหม ปลาโอผัดกระเทียม อร่อยมากอะฝีมือแม่ยายทา อร่อยทุกอย่าง เดี๋ยวโทรหาผัวก่อน ว่าถึงไหนแล้วกำลังเดินทางกลับกรุงเทพ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
สวัสดีครับ
ฮัลโหลคุณพ่อ
อ้าวผมมาขายเนี่ย
เบอร์แม่เอง คุณพ่อถึงไหนแล้ว
เราคือขยะ
ถึงท่ายัง โอ้โห
แม่หนูตา
หนู อ๋อ หนู
ดูพี่
ถึงท่ายัง โอ้ยถึงกรุงเทพกี่โมงเนี่ย
พ่อต้องรอของขางไม่ต้องกลัว
หรออยากกินแกงแม่แล้วว่า
เติมมัน จ้ะ อดทนนะอดทนนะ
อดทน
คุณพ่อไม่ได้มาแกงค่ะ
อดทนค่ะ
ทำงานค่ะ
ค่ะ อดทนค่ะ โอเคค่ะ คุณพ่อรอค่ะ นั่งรอต่อไปค่ะ โอเคค่ะ คุณพ่อ คือวันเนี้ย มันเป็นจังหวะดี พี่อุ๊ก็มา ฝนก็มา แล้วก็พี่ๆก็จะมาบ้านหลายคน จังหวะก็คือว่าจะได้มากินแกงฝีมือแม่ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าทุกคนได้กินฝีมือแม่แล้ว <laughs> จะเป็นยังไง จะติดใจ จะ อร่อย อยากกินต่อ หรือจะไม่อยากกินแล้ว แต่บอกเลยว่าฝีมือแม่ยายทาไม่เหมือนใครแน่นอน รอต่อไปค่ะ
2 hours later.
นี่ก็เป็นเวลา5 โมงเย็นแล้วนะคะ ก็ยังไม่มาอีก โอ้โห ถ้างั้นเดี๋ยวเราไป หุงข้าวรอเลยดีกว่า ไปค่ะ หุงข้าวค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำการหุงข้าว ก็กินกันกี่คน 1 2 3 4 5 6 7 เกือบ10 คนนี่ละค่ะ กี่แก้วดีจ๊ะ โอเค จะหุงข้าวสุกหรือเปล่าไม่รู้ เอา มีผัวแล้วก็ต้องหุงสุกแล้วเนาะ ใส่น้ำแค่ไหนเนาะ
5 hours later.
คือตอนนี้ก็เป็นเวลา2 ทุ่มแล้วนะคะก็รอแกงแม่เนี่ยซึ่งเดินทางมาจากประจวบเนี่ยก็ตั้งแต่บ่าย 3จนตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้วก็ยังนั่งรอกันอยู่ตอนนี้เราก็ใกล้จะครบทีมแล้วนะคะก็ขาดเจอูแล้วก็พี่ก้อนแล้วก็พี่ๆอีก 3 4 5 คนหุงข้าวแล้วเรียบร้อยสุกแล้วด้วยรอแกง
ท้องร้อง
ท้องร้องแล้ว
นะเดี๋ยวเจ๊กินฝีมือแม่ยังเคยกินยังยังไม่เคยแกงปลาเรียวเซียว
ท้องร้อง ยังไม่เคย ยัง
อืม
แกงเทพูหมูสามชั้น
จ้า
แล้วก็ มีแกงอะไรวะใบส้มมะขามอ่อนกับถั่วฝักยาว
รอตั้งแต่เมื่อวานแล้วจ้ะ
<laughs>
รู้
มันกำลังจะมาแหละรอผัวอยู่เดี๋ยว
ตอนนี้แกงอยู่ราชบุรีนะคะ
เดี๋ยวโทรหาผัวก่อน
ค่ะ
คุณพ่อคะถึงไหนแล้วคะ
เถิงบ้านโป่งครับ
บ้านโป่งบ้านโป่ง บ้านโป่ง คุณพ่อ2 ทุ่มแล้วจะถึงกี่โมงกี่ยามคุณพ่อคะเหยียบหมดไมค์เลยค่ะตอนนี้ ทีมงานเลดี้ไทยคลับกำลังรอกิน แกงเทโพแล้วก็ แกงเรียวเซียวของแม่อยู่ค่ะ
ตายแล้วรอหน่อยนะของอร่อยมันต้องรอนะคะ
พูดแล้ว
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด
จะมารอฉันทำไม
เฮ้ยของอร่อยมันต้องรอเว้ยยายทาโทรมาถามว่าคุณพ่อถึงหรือยังบอกยังที่ไหนถึง
จะบูดไหมเจ๊
เออทั้งวันนะ
ตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
เออ
คงไม่หรอกเขาบอกว่าแกงเทโพหรือแกงส้มเนี่ยยิ่งค้างคืนยิ่งอร่อย
เออ
อ่ะเดี๋ยวรอพอดีแหละน่าจะมาพร้อมๆกันกับเจอู
เที่ยงคืน
เนาะเ
จ้ะเที่ยงคืน
จ้า
ที่ยงคืนโอเค
เจ๊อูถึงเที่ยงคืนนะคะ
ไม่เมื่อกี้ออกมา5:30มาถึงเนี่ย2 ทุ่มคิดดูเอาจริง
จริงเหรอโอเคนั้นเดี๋ยวเรารอต่อไปค่ะ
เทโพ แกงส้ม
ไหนแกง
แล้วผัดปะโอ
อยู่ที่ไหน
โอ๊ยหิวแล้วว่ะ
อยากกินมากรอนานมาก
อาหารว่างไปก่อนแล้วกันค่ะ
อาหารว่าง
กินอาหารว่างก่อนค่ะ เธอทุกคนนะคะมื้อนี้
มโนแล้วมโนแล้วอร่อยไหมล่ะ
โอ๊ ย
เมื่อกี้อยู่บ้านโป่งอีกประมาณสัก2 ชั่วโมงค่ะถึงจะได้กินนะคะ
อีกนิดเดียว
มันเดินทางมาจากประจวบรอหน่อยของอร่อย
ของอร่อยต้องรอ
ก็ต้องรอค่ะอีกแป๊บเดียว
แป๊บเดียวกินอาหารว่างรอไป
รอ
3 ทุ่ม
ก่อน ว่างก่อนค่ะนะคะ
กินก่อนกินก่อนโอ้โห
อร่อยมาก
อาหารว่างของแท้
ว่างจริง
โอ๊
หิวไม่ไหวแล้ว
กินข้าวกันไหมจ๊ะ กินข้าวกันไหม ไปไหม ที่ไหนให้บอก
แกงปลาไอเซียว แกงเทโพหมูสามชั้น ซึ่งปลาโอผัดกระเทียม อร่อยมากอะฝีมือแม่ยายทา อร่อยทุกอย่าง
อร่อยเนาะ อร่อย กินแกงนี้ด้วยโอ้ยแซ่บมาก
อร่อยไหมล่ะฝีมือแม่
แซ่บมาก
จ้า
แซ่บ เป็นไงล่ะสุดยอดติดใจ
ยอดเลยอร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่างจริง
อิ่มแล้ว
คุ้มค่ากับการรอ
อืม
ใช
เดือด่พับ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 
เดี๋ยวขออีกช้อนนึงขออีกช้อนนึงขออีกช้อน
อ ม
อร่อยมาก
อร่อยเวอร์
กินข้าวกันไหมไปไหมที่ไหนให้บอก
ผักบุ้งหน่อยผักบุ้งหน่อยหมูสามชั้นไม่กินอ้ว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 นกินแต่ผักบุ้งจ้ากินแต่ผักบุ้ง
อาหารอันซีนะฉันดีที่พ่ออร่อย
โอ้ย โอ้
โอ้
โอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยทำไมมัน มาแล้วค่ะข้าวแม่
ไม่ ไม่เอา ไม่ โอ๊ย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 มาแน่
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยหอมโชย
โอ้ยอันนี้
อะไรแล้วโอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้ย เอาเดี๋ยวเราไปอุ่นแล้วเดี๋ยวลุย
ด้วยไปยกไม่ขึ้นมันนะ
ภาคใต้ใช่ต้องแกงไตปลาพวกลิงลำนาข้าวยำก็ล้ำรส น้ำพริกกุ้งเสียบผัดลูกต่อก็น่ากินนี่ อาหารรสเข้มจัดเต็มต้องทักษิณแกง
เฮ้ย
มาถึงก็อุ่นเลยนะคะมีความรู้สึกว่าทำไมมันเดือดช้าจังเลย เร็วๆหน่อยอันนี้ก็เร่งแก๊สสุดแล้วนะจ๊ะอันนี้เจ๊ลองตักปลาสิอันนี้เป็นเขาเรียกว่าปลาไอเซียว
โอ้ น่ากินมาก
แต่อันนี้คือเราจะไม่กินไข่นะปกติถ้าคนในเมืองก็จะกินไข่แต่อันนี้เราจะกินเนื้อล้วนๆ
ดูเนื้อก่อนดูเนื้อก่อน
เขาเรียกว่าแกงส้มพริกนกสด ตำเองใส่ใบมะกรูด หอมใบมะกรูดมากเจ๊เดือดหรือยังร้อนหรือยัง
กำลังนะใจร้อนมากคืออยากกินแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้โหกลืนน้ำลาย กลืนน้ำลายมากเลยอ่ะ
คืออยากกินแล้วนะตักแล้วนะ
โอเค
ต้มแซ่บก็น่าสด เป็นตายกสดเนาะค่ะเนาะ กินข้าวกันไหมจ๊ะ กินข้าวกันไหม ไปไหม ที่ไหนให้บอก อาหารอันซีนะฉันดีสิ
อันนี้เป็นแกงเทโพนะจ๊ะเดี๋ยวให้มันเดือดสักน้อยหนึ่งร้อนหรือยังเนี่ย
ใกล้แล้วรอแป๊บนึงคือใจร้อนมากอ่ะ
คือแกงเทโพเนี่ยแกงให้อร่อยต้องแกงกับหมูสามชั้นเจ๊วันนี้เราก็ยอมสักหนึ่งวันเนาะ
ใช่ อ้วน
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเรามีตัวช่วย กินไปก่อนกินไปก่อนเดี๋ยวค่อยลด
อ่ะ อันนี้ก็เป็นแกง ใบมะขาม กับหมูสามชั้นใส่ถั่วที่บ้านเรียกถั่วค้างในเมืองเรียกถั่วฝักยาวนะจ๊ะ
เปิดแล้วค่ะ เชิญสิคะ
ไปค่ะพร้อมเสิร์ฟจ้า
ไปแล้วจ้า
ไปเลยก็ สมอันที่เวลาที่เรารอคอยมานานแสนนานตั้งแต่บ่าย 3ยันกี่ทุ่มเนี่ย
4 ทุ่ม
อันนี้จ้าแกงเทโพ คือดูแบบว่าธรรมดาธรรมดาแต่ต้องแกงกับหมูสามชั้นนะแต่ที่มันไม่ธรรมดาคือฝีมือยายนันทานั่นเองนะคะแล้วก็ตัวนี้นี่แกงปลาไอเซียวคือที่บ้านก้อยเนี่ยจะไม่กินไข่นะจะกินแต่เนื้อล้วนๆแน่นๆแบบนี้เลยค่ะเป็นแกงส้มแบบพริกนกสดตำเองใส่แค่ ใบมะกรูดหอมอร่อยแซ่บมากแล้วก็
คือน้ำลายไป
อันนี้เป็นแกงเหมือนคล้ายๆแกงเทโพอะแต่ว่ามันเป็นแกงคั่วใบมะขามใส่ถั่วค้างหมูสามชั้นไม่แพ้กันแล้วก็อันนี้ทุกคนรู้จักปลาโอไหม
รู้จัก
รู้จักสิ
ปลาโอ
แล้วตอนนี้อยากกินมาก
ไม่ใช่ปลาสบะนะปลาโออันนี้ทำหน้างงไม่รู้จัก
อ่ะ
แน่ๆ
นี่รู้จักรู้จักรู้จักป้าโอ
ก็คือเราเอาแค่เนื้อใช่ไหมแล้วก็เอามาผัดเอาย่างก่อนย่างเสร็จปุ๊บเอาเนื้อมาผัดกับกระเทียม
โอเค
อร่อยมากขอบอก
แอบกินแล้วเมื่อกี้
อร่อยมากเอามาเลยไป
อ้าว โอ้
ลงมือ
เออเออเออเอ คุณค่าอาหารไทย ใครกินที่ไรติดใจทุกคน อาหารของไทยละประโยชน์ล้น อาหารของไทยละประโยชน์ล้น คนไทยทุกคนอายุดีกินดี แกงส้มผัก
ไปหาแม่ไหม
ก้อนขาลดน้ำหนักอยู่หรือเปล่าคะ แต่ไม่ต้องกลัวหรอกเรามีอีวิสต้า
โอ้ยไม่เป็นไร คืนนี้
ช่วยทางระบบขับถ่าย
เฮ้ยเดี๋ยวทำไร
ก็เติมข้าวไง
จานที่สาม
3ค่ะ หมดหม้อเลย
ปา ด
คือไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะแต่ว่า
ปาด
หุงข้าว5แก้ว หมดเกลี้ยงตับ
เกลี้ยงเลยดูทุกคนนะคะ
พอค่ะ
คือทุกคนจานแบบว่า ข้าวคือไม่พอตอนนี้คือข้าวหมด ข้าวหมดใช่ไหมสรุป
หมดค่ะ
ข้าวหมดแล้ว
กินกลับค่ะ
ทุกอย่างคือ
หมด
หมด อีเจ๊
อะไรอ่ะ
เจ๊ท้อง
ป้
เจ๊ท้อง
กี่เดือน
า
กี่เดือนอ่ะ ไม่ได้ท้องนะแต่คือ3 จาน
นี่ ไปคนละหนึ่งซองจัดค่ะดีท็อกกีวิต้าก่อนนอน
โอ๊ยกูให้อีเจ๊ซองเดียวไม่พอสองเถอะ
ไอ้เจ๊ ซอง
อันนี้มันช่วยเรื่องอะไรวะ
ซองเดียว นี่สาวๆ lady ไม่มีกลัวค่ะ
อันนี้กิน เออ
ก็คือเมื่อเรากินเยอะก่อนนอนเราต้องจัดดีท็อกกีวิต้าหนึ่งซอง
เออ
ใช่
ผสมกับน้ำเย
เย็น็
นชงค่ะ
ชงเลย
เช็คชงแล้วเดิม
อ่ะ
One two three เพีย
เวีย อร่อยมาก ชื่นใจ
มันแบบชื่นใจสดชื่น
ใช่ หอมมากเลยอ่ะ
คิดไม่ออกบอกไม่ถูกกินเยอะ
ต้อง
ดีท็อกกีวิต้าสิคะ
ต้องค่ะ
เอาบ๊ายบายเลยบ๊ายบายบ๊ายบาย
แกงยายทาเป็นไง
เอ
อร่อยมาก
คุณค่าอาหารไทย ใครกินที่ไรติดใจทุกคน อาหารของไทยและประโยชน์ล้น อาหารของไทย